สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผมหากใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ เอาล่ะวันนี้จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับน้ำหล่อเย็นนะครับผม ว่าควรเติมแบบไหนไม่ควรเติมแบบไหนนะครับหรือว่าควรใช้แบบไหนนะ แต่จะไม่พูดถึงยี่ห้อไม่พูดถึงอะไรนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกใช้นะครับผม แต่เดี๋ยวจะมีคำแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ดีกว่านะ เพราะพอดีว่า มีลูกค้านะครับผมทักมาเรื่องว่ามีความร้อนขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยว่าอ่ะถ่ายน้ำหม้อน้ำไปก็น่าจะจบอะไรอย่างนี้เนาะ แต่นี้พอเปิดฝาหม้อน้ำออกมาสภาพมันคือแบบ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะ นี่ครับผมเห็นคราบสนิมไหม สนิมกัดฝาหม้อน้ำลูกยางขาดยุ่ยเลยครับผม ทุกอย่างเปื่อยพังไปหมดเลย เนี่ยครับสภาพ และน้ำหล่อเย็นที่ถ่ายออกมาครับผมมันก็มีแต่คราบสนิมปนออกมาปกติน้ำหล่อเย็นมันจะใสๆเนาะ นี่มันขุ่นเป็นสนิมแบบผสมออกมาเลยอะครับ แล้วพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยแบบโอ้โห แต่นี้ตอนทำผมก็ได้เอาน้ำกลั่นพยายามไล่ดันสนิมออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับผมดันออกมาจนมันใสอะครับผม เพราะลูกค้าต้องใช้รถนะมันยังไม่สามารถเบิกใหม่แล้วมาเปลี่ยนได้ทันทีนะครับผมเพราะของของเจ้าซู หรือของบางยี่ห้อบางรุ่นอาจจะต้องรอของนะครับ มันไม่ได้มีทันทีนะ แต่ทีเนี้ยผมจะมาเข้าประเด็นที่ว่าน้ำหล่อเย็น คือมันจะมีอยู่2แบบดีกว่านะ คือแบบสำเร็จพร้อมเติมกับ แบบที่ต้องผสม แบบสูตรเข้มข้นที่ต้องผสมเพื่อเติมนะครับผม โดยส่วนตัวผมจะแนะนำให้ใช้สูตรสำเร็จที่ทางแบรนด์ต่างๆเขาทำมาให้อยู่แล้วเนาะ จะแบรนด์ไหนนี้แล้วแต่ชอบนะครับแต่แค่ว่า จะบอกยังไงดี แต่แค่ว่าเหมือนแบบว่า เลือกที่มีคุณภาพดีกว่านะหรือว่าเลือกยี่ห้อที่ได้คุณภาพหน่อยที่ติดตามท้องตลาดนะครับ แต่ให้ใช้เป็นแบบที่เขาเรียกกันว่าพรีมิกเนาะก็คือพร้อมเติมก็คือไม่ต้องไปผสมน้ำกลั่นอะไรพวกนี้นะ อันนี้สำหรับแบบทำง่ายๆทำเองหรือว่าแบบพกพาง่ายๆเวลาเติมเวลาน้ำขาดอะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนอีกแบบนึงมันจะเป็นแบบหัวเชื้อที่เราต้องมาผสมน้ำเองนะครับผม ทีเนี้ยแต่ละแบรนด์ อัตราส่วนการผสมอาจจะไม่เท่ากันและผสมในที่นี้ส่วนมากจะต้องเอาหัวเชื้อผสมกับน้ำกลั่นในอัตราส่วนที่กำหนดมาของแบรนด์นั้นๆนะครับผม อย่าไปใช้น้ำก๊อกน้ำประปาเด็ดขาดเลยนะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนภาพที่ผมขึ้นให้ดูเมื่อข้างต้นนะครับผม น้ำประปาบ้านเรามันไม่ได้สะอาดนะครับมัน กัดกร่อน นะครับผม และอาจจะเกิดด้วยความที่ว่าอัตราส่วนการผสมอาจจะผสมได้ไม่ตาม คู่มือตามสลากของแบรนด์นั้นๆที่กำหนดมานะครับผม อาจจะเติมน้ำเยอะกว่าหัวเชื้อ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะ แต่ส่วนตัวที่ร้านผมใช้เอง ผมจะใช้แต่ ตัวพรีมิกซ์ที่พร้อมเติมนะครับ จะไม่ใช้หัวเชื้อมาเติมนะครับผม เพื่อความสบายใจในระบบหล่อเย็น เพราะ ระบบหล่อเย็นของ Bigbike อ่ะ มันจะเชื่อมกับระบบในเครื่องนะครับผม ถ้าเกิดสนิมมันไปกัดจนซีลยางอะไรภายใน มันขาดหรือมันซึมเมื่อไหร่อ่ะ น้ำหล่อเย็นกับน้ำมันเครื่องมันจะเข้าไปผสมตัวกัน แล้วปัญหาที่จะเกิดต่อมาก็คือเครื่องพังแน่นอนครับผม ก็ต้องล้างเครื่องกันนะครับ ไม่งั้นมันจะปนกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย คืออันนี้ลูกค้าบอกว่าเพิ่งทำมาได้ปีหนึ่งจากร้านร้านหนึ่งนะครับผม แต่คือสภาพ1ปีน้ำหล่อเย็นมันก็ควรจะแค่สีเข้มขึ้น การสะสมความร้อนได้ระบายความร้อนได้น้อยลงถ้าความร้อนขึ้นเร็ว อาจจะน้ำขาดน้ำหล่อเย็นเสื่อมสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่จะไม่เกิดคราบสนิมแบบนี้นะ ถ้าเราใช้แบบสูตรสำเร็จหรือว่าอัตราส่วนในการผสมที่มันได้มาตรฐานนะครับผม ได้ตามคู่มือเนาะ แต่เนี้ยน่าจะโดนน้ำหัวเชื้อผสมกับน้ำประปามานะครับ แต่ทีนี้อัตราส่วนยังไงผมไม่ทราบนะ ขอไม่ระบุร้านไม่อะไรแล้วกันนะ ถึงจะรู้ชื่อร้านก็ตามนะครับผมที่ลูกค้าไปทำมานะครับ แต่ส่วนยี่ห้อเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะ บางคนชอบมอตุนชอบลิควิดมอลลี่ชอบแล้วแต่เลือกเลยครับผม หรือใช้ของศูนย์ก็ได้นะ เพราะน้ำหล่อเย็นมันก็จะมีค่าของมันแหละครับผมว่า รถที่ความร้อนสูงๆอาจจะต้องใช้แบรนด์ที่จะทนความร้อนแบบสูงๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะ อย่างส่วนตัวรถผมเองอ่ะ ผมก็ไม่ได้ใช้ของศูนย์ไม่ใช้ของอะไรนะ ปัจจุบันผมใช้ของ BMW นะครับผม ในการเติมหม้อน้ำรถ 750 คันนี้นะ เพราะถ้าทุกคนเห็นตอนที่ไปอยุธยาที่ผมความร้อนขึ้นอ่ะ ผมหลอนเลย ผมก็เปลี่ยนถ่ายเลย เพราะของ BM รู้สึกว่าจะทนความร้อนได้แทบ จะสูงที่สุดในบรรดาแบรนด์น้ำหล่อเย็นนะตอนนี้แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมที่เคยอ่านมานะ แต่ที่แน่ๆยาถ้าสมมติทุกคนเพื่อนๆไปข้างนอกแล้วความร้อนมันขึ้นจริงๆ น้ำมันขาดจริงๆ แล้วตรงนั้นมันหาซื้อน้ำหล่อเย็นไม่ได้แบบอารมณ์ไปทางต่างจังหวัดหรืออะไร หาน้ำกลั่นได้ก็ดีนะครับผมใช้น้ำกลั่นแทนไปก่อน อย่าใช้น้ำประปาเด็ดขาดผมไม่แนะนำเลย นอกจากว่ามันจะสุดท้ายจริงๆ คือหาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ เพราะว่าน้ำประปามันจะทำให้เกิดค่าตะกัน ตะกันเสร็จก็เกิดสนิมขี้เกลือนะครับผม แล้วคือระบบท่อยางระบบน้ำระบบปั๊มทุกอย่างมันก็จะไปหมด เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะเสีย ลามไปเรื่อยๆดีกว่ามันก็จะลามเสียไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็อยากจะแนะนำคือที่บอกครับผมถ้าเอาง่ายเลยก็ซื้อแบบสูตรสำเร็จเนาะเดี๋ยวนี้ตามปั๊มน้ำมันก็มีเกือบทุกที่นะครับผมไม่ว่าบางจากปตท. มีน้ำหล่อเย็นขายแบบพร้อมเติมนะครับ ก็อาจจะเติมใช้ชั่วคราวกันไปก่อนถ้าสมมติน้ำมันขาดจริงๆแต่ละแบรนด์สามารถผสมกันได้ไหม ถ้าในกรณีฉุกเฉินผสมได้แต่ไม่แนะนำ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ผสมไปนะครับผม ดีกว่าปล่อยให้ขาดให้ความร้อนขึ้นอย่าปล่อยให้เครื่อง overheat นะครับ อะไรประมาณนั้นดีกว่านะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับน้ำหล่อเย็นกันบ้างลองแลกเปลี่ยน ความรู้ประสบการณ์ที่เจอกันมาหน่อยนะครับผม โอเคผมขอฝากร้านฝากของของผมเอาไว้ด้วยนะ ตอนนี้ร้านของผมก็รับ service Bigbike ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมอยากทำอะไรทักมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะว่าอยากถ่ายน้ำมันเครื่องอยากถ่ายน้ำหล่อเย็นอยากทำอะไร ทักมาคุยกันได้นะครับผมคุยราคานัดวันทำกันได้เลยนะ ช่วงนี้ขอนัดวันก่อนนะครับผมที่ผมบอกตลอดเวลาเลยผมติดเลี้ยงลูกนะครับผมไม่สามารถไปเปิดร้านเต็มตัวได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะมีสเปรย์ล้างโซ่มาขายกันด้วยนะหากใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะอะไรเอาไว้ให้นะเดี๋ยวผมขอทำ เตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนสเปรย์ล้างโซ่ของผมรับรองล้างและสะอาดแน่นอนไม่กัดพวกซีลยางอะไรภายในโซ่นะครับผม ยังไงผมขอฝากร้านฝากช่องฝากสินค้าของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไงกดเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ใครสนใจ service Bigbike อะไรยังไงทักเข้ามาได้ที่เพจหรือใน LINE ได้เลยนะ ยินดีรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุก CC นะครับผม อยากทำอะไรทักมาคุยราคากันก่อนได้ของอยากใช้อันไหนบอกได้เดี๋ยวสั่งให้ได้นะครับผม โอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.